สวัสดีค่ะ Hello friends <laughs> เอ่อก่อนนอนนะคะ ต้องมาล้างหน้าค่ะ อันนี้นะคะ took zaa ก็ด้วยความที่ วันนี้แต่งเบาๆนะ นี่หลังจากที่ฉัน ฉันความจริงมันต้องเช็ดเครื่องสำอางด้วยนะ เออ แต่ฉันขี้เกียจไง ฉันก็จะ ลองดูว่าจะเอา foaming เนี่ยล้างล้างออกไหม แต่ไม่แนะนำนะจ๊ะ คือมันต้องเช็ดออกก่อนนะจ๊ะ ถึงล้างเครื่องสำอาง ฉันก็ทดสอบไง อืม แต่ฉันชอบกลิ่นเขามากเลยนะ Foaming Cleanser แนะนำว่าให้คลีนเครื่องสำอางออกก่อนนะคะ แต่ถ้าใคร ไม่คลีนก็นวดนิดนึงเนาะ โอ้เท่านี้ก็รู้สึกแบบ ก็สะอาดอยู่นะ ก็ออกอยู่นะ เออ ก็ออกอยู่นะ เออ ดูอีกสักรอบหนึ่ง ฉันชอบ ล้างบ่อยมาก <laughs> ล้างบ่อยมาก โอ้ย เดี๋ยวจะลองซื้อไอ้มอยเจอไรเซอร์ที่หลักร้อยมาใช้ดู ไม่แสบตานะคะ โอเคนะคะ ได้เลย ต้องล้างหน้าก่อนนอนนะทุกคน เพราะว่าถ้าคุณขี้เกียจนอนไปเลยเป็นสิวนะจ๊ะ ต้องมารักษา โอ้โห ไม่ไหวนะ อายุเยอะคอลลาเจนก็ลดนะ บีบสิวแต่ละทีนี่ก็เป็นแผลนะ ไม่ได้นะจ๊ะสาว สะอาดมาก ล้างสองรอบ ก็คือทำยังไงจะล้างก็คือให้ให้มันรู้สึกแบบว่าหน้าเกลี้ยงอะค่ะ ไม่มีฟอง ก็ใส่นะสี่สิบห้าแล้วนะ ป้าก็สี่สิบห้าแล้วนะลูก ป้าได้ขนาดนี้ป้าก็โอเคนะคะ Foaming Cleanser ค่ะ ดีมากถ้าเกิดใช้หมดเนี่ยเพื่อนที่ฉันตัดนะคะ ตัดแล้วก็ ขวดเอาครีมข้างใน ของแพงเราสูเอ้ย ของแพงของดีก็ต้องใส่แล้ววะ เพราะเรา คุณค่าที่เราคู่ควรค่ะ ทุกคนให้บอกตัวเองย้ำๆซ้ำๆว่าเราคู่ควรกับสิ่งที่ดีที่สุด เรามีคุณค่ามากพอและอนุญาตให้ตัวเองคู่กับสิ่งที่ดีที่สุด คู่ควรกับสิ่งที่ดีที่สุดค่ะ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ